สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋าตอนนี้ สิบโมงกว่าแล้ว ลมได้พี่น้องสังเกตเบิ่งต้นไม้ ต้นกระโดน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีมสร้าง ลุงเลินนั่นเอง หลังจากที่ก่อแท่งน้ำแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี่ มื้อนี้เพิ่นก็ว่างแต่ว่าว่างก็บ่ได้ว่างนะเอ้า ตัดต้นไม้ยังล่ะ อันนี้เป็นต้น ต้นขาวเขาจะตัด ต้นเนี่ย เนาะ อันนี้เป็นต้นมะกอกเด้พี่น้องมันบ่ได้ตายได้ยามนี่ใบมันหล่น มันออกลูกอยู่ปีนี้สิบกว่าลูก เถียงยายลุนหลังจากที่ย้าย ออกจากที่เดิม อันนี้ก็เตรียม สิขุดหลุม ตั้งเสาจะสร้างบ้านหลังใหม่ หลังที่สองเนาะ หลังแรกก็อยู่บ้านแหละแต่บ่มีคนอยู่ หลังจากที่ย้ายมาสองมื้อ ก็กลับมาประกอบคือเก่าเนาะ ม้างออก
ไปดี มามาเฮ็ดเถียงนำกันมาเฮ็ดเถียงนำกัน
เดี๋ยวว่า
ฮะ
ลงหันบ่ได้มีเจ้ามันได้โตแล้วนะ
อ่าหาวอ่ะ
อันนี้ครัวบ่นี่
ส่งขึ้นลุงรักใครเลยเนาะ
เงินครัว
ครัว
เงินครัวสร้างเลยเพิ่นเอาเสาใหญ่มันจะบ่ติดถนนเพิ่นออกแบบให้เพิ่นไปแล้ว
เฮือนครัวหรือเฮือนไฟเพิ่นน่ะ
อ่า
เอาเสาใหม่
หมอส่วนงานเพิ่นลาว
คือ เฮือนครัวคือเสาอันใหญ่แท้
ข้าวเชิญรับงานอะไรคอยกันดีมั้ยควร
เพิ่นออกแบบให้เพิ่นไปแล้ว
เนาะ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้จะเป็นเฮือนครัวแล้วเพิ่นก็สิต่อออกมาซ่านก็ทรงเก่าหั่นล่ะ อันเก่าก็สิก่อมาข้างหลังต่อไปข้างหน้า
เออคักเนาะ
เนาะ
ก็ซ้อมบุญ
ก็สิอาศัยอยู่
ตาย ใครเคยมี
สร้างได้เห็ด
ปีสองปีพุ่นละ กว่าสิสร้างบ้านเสร็จเนาะก็ใช้เวลา พอสมควร
เฮ็ดตามไม้ ไม้คดมาทางนี้เฮ็ดไปทางนี้
สมพอปีว่าออกคลิปว่า สร้างนี้ก็ สร้างสมปีสร้างทั่วไป
ใครสั่งสมปีช่างหัวมัน
เออสร้างหัวมันเออสร้างหัวมัน ไปทางไหนก็สร้างหัวมันนี่หน้าเสานี่มาบาดพี่น้องอีกแล้วบัดนี้ บ่คิดกับเราบอกในคลิปเหมือนน้ำแม่นโลด
อันนี้ไม้ทั้งต้นเด้พี่น้องบ่ได้มีการถากบ่ได้มีการเลื่อยเนาะ เสาเถียงเพิ่นเนี่ย ไม้ทั้งต้น
ก็บ่เอาตัวผู้บ้านวอนให้ลุงนอกผู้บ้านวอน
อันนี้ไม้ตัดมาใหม่ยังเป็นอยู่ อันนี้ก็เสาไม้ทั้งต้น อันนี้จะเป็นเถียงนาเด้พี่น้องบ่แม่นบ้าน แต่ซ้ำกับบ้านนั่นแหละเนาะก็อยู่มาหลายปีแล้ว อยู่ติดกับ
มันจังบ่เครียดเนาะ
คอกงัว
มันจังบ่เครียด
จนกว่าสิสร้างบ้านแล้ว สร้างบ้านแล้วจั่งสิย้ายเข้าบ้าน แล้วก็สิรื้อเถียงนา ก็สิอยู่บ้านแบบถาวรเนาะ อันนี้เป็นเถียงนา บ้านหลังเก่าเพิ่นก็อยู่บ้านพู้นละ ประกาศขายมาสามปีแล้ว ยังบ่มีผู้ซื้ออยู่
เอาเงินจ้างที่เคยว่าเลยมันนั้นสามสิบห้าพันนั่น
สาวแสงสาววันเพิ่นสิสร้างบ้านใหม่
แล้วเลย มันเอาคือรุ่นใดไม่แล้วเลย
ตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้รื้อ เอาไปเอามา บ่าวหมีเป็นคนออกแบบให้สุดท้ายก็ได้รื้อบ้านรื้อเถียงนา
เออ มันหูจักบ่คือโตชื่อแต่ละตัวน่ะ เออ งัวแต่ห้างมันเข้าใกล้บ่ได้ดอกมันครบ อันนั้นอันนั้นอยู่อยู่อยู่อีนั่นอีนี่เนาะ ก็อยู่เลยของงัว เออ ก็มีแต่มันน่ะเลี้ยงเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอยู่ นะก็อยู่อยู่มันก็อยู่ หาเอาแม่ใหญ่ๆเด็ดๆแล้ว น่ะ
นี่ ตัวนั้นเด้ตัวนั้นไปทางไหนเอาเนาะ
ทำอะไรยายลุน
โอ้ยซื้อของเก่าเฮ้ย บ่อยากซื้อใหม่สบายดีพี่น้อง
อืม อ่า
เซิร์ฟของเก่า
<laughs> สังกะสีเก่าพี่น้องจ๋าเขาสิซื้อใหม่กับผู้ดีกระเทินเนาะ
มันบ่ไหว หาก็จะซื้อใหม่ก็ลงทุนบักหลายอีกพู
เพิ่นก็ใช้อัน สังกะสีหลังเก่าหั่นแหละรื้อออกแล้วมันเป็นรูจังปองแจงแปงเพิ่นก็หาแนวมาปะ แนวติดสังกะสีแล้วมาแปะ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 ไว้ พอได้นอนซนพอมันบ่รั่ว
เซิร์ฟเอาของเก่าเฮ็ด
ม้างหลายรอบหลายเทื่อก็เป็นรูจองปองแจงแปง
ของบ่มียี่ห้อแน่มากลงเลยมันก็เลยเพ เลยขาด
มันบางอันเนี้ย มันบาง
ของราคาถูกเว้
งัดก็ขาดเบิด
ย
อยู่ไป ซื้อแนวมาแปะสังกะสีมาแปะ แปะรูมันไว้ ก็สิประกอบเรือนครัวเพิ่น นี่ไม้อันเก่าก็สิเอาอันเก่าแหละ
เล่มของเก่าแหละได้อันได้ก็เอาอันได้เล่มบ่ได้ก็บ่
เนาะ ผ้านี่ได้ยังเอาอยู่บ่
เออบ่สิชาเอาใหม่อยู่
ผ้ากั้นเรือนครัวเพิ่นเนี่ย
มันหาบ่ทันก็จับขึ้นใช้คือเก่ามันแหละ
นี่หม่องเถียงหลังเก่าก็เปลี่ยนไปพี่น้องเนาะก๊อกนงก๊อกน้ำแต่ก่อนเพิ่นก็เจาะอันน้ำบาดาลอยู่นี่ล่ะนี่แล้วมันบ่ค่อยมีน้ำเพิ่นก็เลยเจาะใหม่ต้นหมากหมอกหมากม่วงก็ใหญ่เบิดแล้วหั้นก็ปลูกปีเดียวจากเถียงนาก็จะสู่เป็นการเป็นบ้านเนาะบ้านหลังใหม่ตอนแรกลุงเลินเพิ่นก็ปรับระดับหยังไว้เรียบร้อยเตรียมสร้างคุดเรียบร้อยแต่พอมาคุยกันแล้วอีกทีหนึ่งก็เปลี่ยนแผนบัดทีนี้พอแบบบ้านที่เพิ่นตั้งใจสิสร้างน่ะสร้างเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะลุงเลินเฮ็ดบ่เป็นถ้านอกจากจ้างสร้างเวียดก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ก็เลยบ่มีเป็นผู้ออกแบบก็สิบ่เอาเอาอันเก่าก็เลยสิยับมานี่เนาะยับมานี่แล้วก็ยับไปข้างนั้นฝั่งยับมาฝั่งนี้บ่เอาแล้วเนาะเขตอันฝั่งนั้นไปจากที่ยับไปข้างหน้ามันก็ติดถนนโพดเนาะจากหน้าบ้านมันก็บ่ไกลจากถนนก็เลยอยากยับเข้ามาอยู่พี่ยับมานี่สิได้ขยับมาหม่องเถียงนี่ก็เลยได้รื้อเถียงใหม่เนาะรอเบิ่งรอชมพี่น้องจ๋าการสร้างบ้านในชีวิตหนึ่งนี่มันก็ต้องวางแผนดีๆเนาะก็คือเพิ่นก็อยากได้บ้านหลังใหญ่แหละสามห้องนอนเอิ้นสามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิแล้วจักปีก็บ่ฮู้นำแต่ค่อยสร้างไปเรื่อยๆเริ่มต้นก็สิ ยกเสาตั้งเสาไว้เอาดินเข้าปีหน้าก็สิเริ่มก่อสร้างเนาะหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวปีนี้ยังบ่ทันได้สร้างแค่ยก ยกเสาขึ้น แล้วก็เทคานล่าง คานพื้น เอาดินเข้าดินถมซื่อๆเนาะปีนี้ยังยังบ่ทันได้ก่อสร้าง ปีหน้าจั่งสิเริ่มเพราะว่ารอให้ ดินมันแน่นก่อนเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยอยู่เถียงนาไปก่อน ถ้าบ้านแล้วก็สิได้ย้ายเข้าบ้านก็สิได้รื้อเถียงนา นี่ของเพิ่นก็ยังเต็มอยู่เนี่ย กกมะม่วงนี่เป็นหมากอะเด้ออกลูกแล้วปีที่แล้ว ม่วงสามฤดู กกม่วง กกลำไย กกหมักเฟือง แต่บ่ให้ตัดออกเนาะก็ไว้อยู่นี่ละ เดี๋ยวสร้างบ้านแล้วมันก็อยู่หลังบ้านพอดีเป็นโฮม
เจ้าจะได้บาลงอีกหน่อยนึง
แต่มื้อนี้ลุงเลินบ่อยู่เด้ สงสัยลุงเลินเมื่องานบุญเขาเจ้า
มันมีไรยังครับตะกี้ที่เขาเห็นเนี่ย ลูกคือไปจ้างได้ได้
เฮ็ดหยังให้สร้างกินยายลุน
น้อยมาจะแกงปลา
แกงปลา นี่แหละหม่องครัวเพิ่นนึ่งข้าวกันนึ่งอยู่ล่างไปก่อนเพราะว่ายังบ่ทันมีครัวอยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่แหละดีแต่เป็นยามแล้งพี่น้องบ่แม่นยามฝนเนาะ
ก็นะตีไม่มันก็
เอาโค้งโค้งมานี่ เราเรื่องมันรุดหมดตาราง
ก็ตีตีไม่ข้อสองนี่หยอดปุ๊บของล้น ไปอยู่ดอกง่ายแล้วลูกก็มีเลยคนตกลงไปนั่น
จับไหม
คนหนึ่งก็ได้
คนมาได้
เป็นครัว อันนี้เป็นซานพี่น้องเสาซานหม่องล้างถ้วยล้างชามอ่ะเนาะเพิ่นก็ทรงเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
แต่ยากก็รถบ้านเฮา รถบ้านเฮาลงไปจับมาซ่อมเลย
สินึ่งข้าวแล้วก็สิแกงปลาให้สร้างกิน อันนี้ต้นขาวเพิ่นตัดเอาต้นมันไปเฮ็ดเสา ดีแต่พื้นที่กว้างเนาะ ก็เลยบ่ได้อึดหม่องอยู่ อันนี้อยู่ในสวนเนี่ยก็กว้างเป็นสวนเก่า ติดกับต้นกระทัน หมากทันกำลังสุกพี่น้อง เต็มต้น เนาะ มันสุกกันเลย นี่ หมากทัน แต่ว่าส้มเปรี้ยวปีดเลย ปีนี้เป็นดกเนาะ นี่ กำลังสุกหลายมันก็หล่นซุมื้อเด้ ตัวมันสุกมันก็หล่นเนาะ นี่หมากสุกมันหล่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าหมากกระทันต้นนี้นะ บ่ค่อยเป็นแมง เป็นสีทอง เนื้อแน่น บางต้นมันเป็นเนื้อผุเด้ แล้วแต่ต้นแซ่บต้นบ่แซ่บบางต้นก็เปรี้ยวแห้งแต่ว่าอันนี้ก็เปรี้ยวค่อนข้างเปรี้ยวเนาะ ต้องกินกับเกลือกับพริก หมากกระทันธรรมชาติบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง ทันบ้านเฮา อืม เนื้อมัน เปรี้ยวคัก แต่อยู่นี่เนี่ยมันต้นไม้หลายพี่น้อง มันหงำกันเนาะ กกม่วงก็หลายปีแล้ว สิบกว่าปีแล้ว แต่บ่ออกลูกเดี๋ยวมันหงำกันกกไม้หลาย อันนี้ก็กกกระถิน อันนี้ก็กกจำปา กกมะงิ้ว มะขาม มะขามก็สี่ต้นห้าต้น แม่นเบิด ต้นมะขาม ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า คอกเฟือง คอกงัว เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นต้น มะม่วง ต้นมะขาม มะขามน่ะหลายโพด บ่ได้อึด ต้นมะม่วงก็หลาย เนาะ อันนั้นก็ต้นมะม่วง มะม่วง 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 สามต้น สี่ต้น แต่ว่ามะขามเจียงพี่น้อง มะขามนอกฤดูเนาะ บ้านบ่มีเอิ้นว่ามะขามเจียง กำลังพอดีกินมะขามน้อย ดกดกเด้ เนี่ย เบิ่งแน่ กำลังพอดีกินเนี่ย พอดีกรอบ นี่ มะขามน้อย เนาะ ทำมันใหญ่ไม่ใช่เปรี้ยว ซ้ำนี่พอดีกินชม ก้อยแจ่วปลาแดกปลาซิว ตำพริกดิบ สมบรรเทาบ่ได้ซื้อหรอกพี่น้องมากระทันมะขาม หลายโพด มันเกิดเองธรรมชาติก็หลาย ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
นี่ มันไม่น่าใหญ่กว่าบ่เสิน
สบายดี
บาทน่ะสิบเอ็ดครึ่ง ควรแจ๊กๆออกจะน้อยกับเขาอยู่เนาะ
เอาควรไหมเนี่ย ขึ้นมาถ้ากระไดนี่